เราจะฉีกอะไรทิ้ง
ก็ได้ฉีกปั่นทิ้งค่ะ ตับไตไส้พุงกองอยู่ตรงนี้
เหมือนมันตามมาไม่ทัน
คือต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอมากๆ มันแบบสุดยอดมากจริงๆ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ดูหัวสิคะคือแบบเมื่อกี้ไอมัดผม ไอมัดผมขึ้นไปสักพักนึงยางมันอยู่ตรงปลายแล้วมันก็ฟุบมากองหน้าไอแบบคือแบบคือแรงอะไรเบอร์นั้นนะคือแบบสนุกมากเลยจริงๆอะ
นี่คือเป็นรถไฟเหาะที่ไอขึ้นแล้วรู้สึกว่าสนุกที่สุดแบบที่ไอเคยเล่นมาแบบสนุกที่สุดจริงๆดิสนีย์แลนด์นี่ชิดซ้ายไปเลยค่ะคือแบบมันดีมาก คนเยอะมาก รู้สึกเหมือนว่าจะมีคนเหนื่อยนะคะ ดูก็รู้เลยว่าเหนื่อย เหนื่อยแฮกเลยเหนื่อยแฮกเลย ตอนนี้เรากำลังใกล้จะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าจะเย็นแล้วแล้วเราก็มาต่อแถวซื้อน้ำกันอยู่เพราะว่าแบบหิวน้ำมาก
ทำไรอ่ะ
เอา
ทำไรทำไรอ่ะ
ซับมัน
ทำมันไงอ่ะมันยังไงอ่ะ
อิสอะนวัตกรรมอิสอะนวัตกรรม
นวัตกรรมยังไง
อยากเล่นไหมเลิศเลิศ
ไหนลอง
อ้าวไม่เข้าหน้าเลยจ้ะ เอาไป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  อย่างงี้อย่างงี้หนึ่งหนึ่งสองสาม เข้ายัง โดดโดด หน้าไม่มันกันทั้งหมดแมทหมด ยกเว้นจอยจอยชอบอยู่คนเดียวคนอื่นแมทหมดเลยอันนี้
มามามาฉีดให้ดีกว่า
หนึ่งสองดูทิศทางลมทิศทางลมมาอย่างงี้อันนี้หนึ่งสองสาม
ต้องอย่างนี้ใช่ไหมโอเค
โอ้โหฉีดหนึ่งได้ถึงสองค่ะ คือแบบสดชื่นค่ะเรียกว่าสดชื่นค่ะ ไม่เป็นการแบ่งปันอันนี้ได้ถึงสามค่ะ
เรากำลังจะกลับจากเอเวอร์แลนด์นะคะ สรุปวันนี้เนี่ยได้เที่ยวไปสองอย่างถ้วนคือ Rio กับ T Express นะคะสองอย่างเท่านั้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเรียกว่าอะไรเลยอ่ะ มาม่าซี่โครงหมู ไม่มีมาม่าเหรอ อ้าว ก็ตอนนี้มาเดินช้อปปิ้งเบาๆ ที่ร้านชื่อว่า Low เอช บี อะไรไม่รู้ Low B ไม่รู้อะไรไม่รู้นะคะ ก็บรรยากาศสวยงามดีเครื่องสำอางเยอะมาก เป็นเมืองที่แบบผู้คนชอบแต่งหน้ามากๆจริงๆ คือแบบยอมใจเลยจริงๆเครื่องสำอางเยอะมาก แสงสวยด้วยปะรู้สึกได้ว่าแสงต้องสวย
เกาหลีเขาจริงจังขนาดไหน
เดี๋ยวอันนี้คือนี่คืออันนี้คืออันนี้เหรอ
นี่นี่อยู่นี่เลยค่ะ
อันนี้คือหมื่นสามคือมีความแพงนะคืออันเนี้ยห้าพันห้าพันแปดอันนี้พี่จะเอาห้าพันแปดอันนี้หมื่นสาม
ใช่ แต่เห็นไหมว่าเขาจริงจังขนาดว่าเขาแบบ
บอกเลยว่าเอาไว้ทำหน้ามานะคะ
บอกเลยว่า
อย่างนี้
และไม่แน่เวลาพี่
ชาร์จแบตเหรอ เฮ้ย หรือมันจะร้อนวะ
เว เฮ้ย เวลามันร้อนแล้วมันจะเด้งเว้ย
เฮ้ยหรือมันจะร้อน เฮ้ย ใช่ปะเคล็ดลับสาวเกาหลีเป็นไปได้ปะเฮ้ยแม่ง
เฮ้ยแล้วมันมีไฟด้วยอ่ะ เฮ้ย มันถึงร้อนเด้งตลอด
มันถึงร้อนเด้งทั้งวัน
อันนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญ
โลม้วนผมอัจฉริยะ
นี่คือ นี่คือไม่เข้าใจตัวเองเลย คือนี่คือแค่แวะใช่ไหมถึงของต้องเยอะขนาดนี้แบบว่าทำไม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 
ฮัลโหล Good morning เช้าวันที่สามนะคะ นี่คือเรื่องจริงยิ่งเจ็บของพวกเรานะคะ ไม่ทันแล้วค่ะทุกคน <laughs> เก็บไม่ทันแล้วค่ะก็แบบเราใช้ชีวิตกันแบบนี้ นี่เรากำลังจะออกไปนะคะลิลลี่กำลังเติมปากอยู่ หาลิปสีแดงไม่ได้ พี่แป้งเสร็จแล้ว นั่งรออยู่นะคะ เป็นผู้ควบคุมเวลา <laughs> และจอยก็ยังคงเป็น Winter Love Song อยู่นะคะ ในส่วนของหน้าหนาว
วันนี้มันหนาวเดี๋ยวพี่ไอจะรู้เรื่อง
<laughs> ฮัลโหล เราออกมาหาข้าวกินนะคะ ความน่าตื่นเต้นคือไอซ์ไม่มีเสื้อหนาว <laughs> ใส่เสื้อแต่งตัวแบบว่า summer มากๆนะคะ แต่ว่าผู้คนรอบข้างเนี่ยก็เริ่มแต่งตัวกันเป็นแบบมีความหน้าหนาวแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้อุณหภูมิมันลดลง อาหารของลิลลี่คิวๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรายังมีอันนี้อีกซ่อนไว้
เนี่ยนี่ <laughs> คิวๆของพี่แป้ง อันนี้คิ้วหนักกว่า ถึงขั้นเซลฟี่กับอาหารเช้าได้
นี่ ตอนที่จ่ายตังค์นะ มันเป็นเสียงมินเนี่ยนด้วยเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยความคิ้ว โอเค หลังจากไปเจอสภาพอากาศข้างนอกมาก็ประเมินตนเองว่าไม่รอดนะคะเลยเปลี่ยนเป็นชุดนี้ ก็แขนยาวขึ้น แต่ว่าก็ยังดูมีความมีความหนาวอยู่ดี แต่ก็ Korea ปะ ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยแล้วคือมันมันเรียกว่า lesson อะไรสักอย่าง
ก็หลังจากเทปเปลี่ยนชุดนะคะ ก็ยังไม่ช่วยอะไรมาก แล้วน้องจอยก็มีอันนี้ค่ะ น้องจอยมีผ้าห่มให้ไอนะคะ รู้สึกดีใจมาก
ผ้าพันคอพอผ้าพันคอ
เพราะว่าผ้าห่มวันนี้เนี่ยช่วยชีวิตไอได้มากเลยเมื่อกี้แบบเดินตากลมหนาวไอก็ยังใช้ชีวิตได้รู้สึกแบบ
บอกสิตอนแรกใส่ชุดอะไร
ต้องขอขอบคุณต้องขอขอบน้องจอยขอบคุณน้องจอยอีมาเองมากจริงๆที่ให้ยืมผ้าห่ม
มาตอนแรกใส่ชุดอะไร ผ้าพันคอพอ
ทุกคนเห็นแล้วว่าใส่ชุดอะไรตอนแรกนี่แหละค่ะเหตุผลที่หน้าสดตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่นี่เลย นี่คือคลินิกที่ไอซ์ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่าชื่ออะไรนะวันนี้เราจะมาทำหน้ากันค่ะ คือเป็นทรีทเมนต์หน้าใส
Here in Korea. So we compare before and after pictures and to see the uh, change it.
ยิ้มเลยยิ้มเลย
So it depends on the clinic.
อ่า
Even though it's same machine, but the uh, effect is not the same sometimes. Here, these are new machines.
เฮ้ย เชื่อแล้วล่ะว่าของเขาเยอะจริงๆ คือแบบมันต้องเยอะขนาดนี้เหรอ
But the doctor, they want the uh, they want the exactly the functions here.
มีสกินแคร์ ของตัวเองด้วย ไป
So later we can take pictures with doctors.
ว่าเสร็จแล้วค่ะ นี่คือเหมือนเพิ่งตื่นนอนมา หน้าใสปะหน้าใสปะหน้าใสปะเราเสร็จคนสุดท้ายแต่ดูทางนี้สิคะ นี่คือ นี่คือทุกคนแบบว่าตึ๊ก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 ทุกคนแบบว่า ลงงานมากๆทุกคนแบบว่ากำลังแต่งหน้ากันอย่างจริงจังมากแล้วมีอีเพิงอยู่หนึ่งคนข้างหลังยังไม่ได้เติมแต่ง เสร็จแล้วนะคะ กลับมาเป็นไอคนเดิมแล้วนี่ก็คือมีหน้ามีตาแบบนี้เรียบร้อยเลยค่ะ ประเด็นจะบอกว่านี่ไอลองใช้ บี บี ของเขาเพื่อนนี่ คือ บี บี อันนี้มันดีจบ 안녕하세요 ถึงแล้ว New arrival
ผ่านตมได้แล้วนะคะ ดีใจกับต้าด้วย รอดตัวไม่ตายแล้วนะ
สีผมดีงามมาก
สู่ Welcome to Korea
ฉันต้อง welcome Welcome to Korea ค่ะ ผิดค่ะ
ฮัลโหล ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนนะกังนัมสไตล์โอปป้ากังนัมสไตล์เอ๊ เซ็กซี่ เป็นผู้หญิงที่บิวขึ้นตลอดเวลาจริงๆ นี่แหละค่ะ เขาบอกผู้ชายกังนัมโอปป้ากังนัมสไตล์นี่แหละ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Grand Plastic Surgery ที่อ่อที่นี่เขาชื่ออะไรนะ
กาโก
โกกาโรสกิลใช่ค่ะคือมันแบบดังมากเป็นที่ดังมากแล้วคืออันนี้แบบไอแบบรู้จักกับคนเขาบอกให้ไอแวะมานะคะก็เลยแวะมาเฮ้ย
ความพีคอยู่ที่ว่ามีแต่คนไทย
ใช่ เมื่อกี้คือตอนเรามาถึงปุ๊บก็มีคนไทยนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วแล้วเมื่อกี้มีคนมาก็เป็นคนไทยอีกแล้ว แล้วนี่ก็คนไทย คนนั้นก็พูดไทย
เพราะว่าต้องดังมากเลย
ใช่คนไทยเลยมาที่นี่เยอะมากนะคะ
โอ้ยมีของขวัญด้วยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ 감사합니다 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 นี่นะคะออกจากโรงพยาบาลแกรนแกรน Hotel ไม่ใช่ Hotel Grand Hospital นะคะ มาไม่กี่ก้าวก็ถึงการโรสกิลหรือว่าซินโซหรือเปล่าเรียกว่าซินโซหรือเปล่านั่นแหละแบบถึงย่านการโรสกิลอะค่ะ ที่ไอชอบมากนะคะมันเป็นเหมือนย่านทองหล่อนั่นแหละ
สวรรค์ชัดๆ นี่นี่นี่ดูสิ อู้ครบทีม ครบทีม รวมตัวครบทีม ฮัลโหลเรากลับมาแล้ว อยากได้หมดนี้เอาไปไว้ที่บ้านให้หมดเลย อยากได้ทั้งหมดนี้เลยน่ารักมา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 ก
เรารีบขึ้นรถกันมามากเพราะพี่แป้งบอกว่าเราต้องรีบกระจายตัวเราก็ขึ้นรถมา นี่ก็เดินตามแป้งตักแต๊กตักแต๊กตักแต๊กแล้วก็ คนอื่นเขายังไม่ขึ้นรถมากันค่ะ แล้วดูแต่ละคน
เกาะพี่ไอแล้วพี่ไอไม่เกาะ ตายแล้ว
นี่นะคะมีผู้ที่แบบขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตามพี่แป้งมามีไอซ์ลิลลี่มอสเตอร์พี่นูนพี่นูน พี่นูน และพี่แป้งผู้ซึ่ง
เราก็เดินตามคนข้างหน้า
น่าเชื่อถือ
ตอนนี้ก็ของลายของกาเกาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คุณพระคุณเจ้าช่วยกล้วยทอด มันคือเยอะมากล้มละลายแล้วคือแบกกลับมาคือแบบ อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
วันนี้วันที่สี่ของการเดินทางวันที่หกของโลกความเป็นจริงนะคะ
วันที่สี่เหรอไม่ใช่วันที่ห้าของการเดินทางไม่พี่เป็นพี่วันที่ศูนย์ พี่เป็นวันที่ศูนย์และหนึ่งสองสามสี่มีทำไมเนี่ยไม่วันที่ศูนย์วันที่ศูนย์เรามาถึงเราไม่ทำอะไรเลยอ่ะค่ะคือวันนี้นะคะ เราตื่นเช้ามาเพื่อที่จะมากินค่ะ เขาแบบมีการกินวิบากเกิดขึ้นค่ะ มีการกินวิบากเนื่องจากว่ามีการรวมตัวหมู่มากของบล็อกเกอร์ก็เลยมีการจัดการกินวิบากเกิดขึ้นจะเป็นการจับฉลากว่าใครจะได้กินอะไรนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเมียงดงกัน ซึ่งไอยังหน้าสดอยู่เลยเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าให้ดูกันในไลฟ์นะคะ โอเค bye
นี่ค่ะ นี่คือฉลากอาหารของพวกเรานะคะ แบบมีข้าวกล่องนู่นนี่นั่นพิซซ่าก็มีนี้ก็มีอันนี้อะไร อันนี้ปลาไหล
ปลาไหล
อันนี้เอ่มเต้า
เต้าหู้
อย่างเดียว
เออ
โอ้ my god ขอให้ไม่ได้อันนี้เต้าหู้ อันนี้คืออะไร
แต่ที่ไม่อยากได้
ไส้กรอกเหรอแต่สิ่งที่ไอไม่อยากได้ที่สุดคืออันนี้ค่ะ
มากกว่า
นี่ เมื่อคืนลองกินของพี่แป้ง คือมันมันแบบ มันเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตที่แบบเป็นสตรอเบอรี่ตอแหลซึ่งไอไม่ชอบอะค่ะไม่ชอบ
ไม่แล้วคือกินตอนเช้าประเด็นคือกินตอนเช้าเฮ้ย
คือนี่คืออาหารเหรอนี่แบบ
ไม่ใช่คือนอกจากจะกินตอนเช้าแล้ว
มันใช่เหรอ อันนี้ก็อะไร
อันนี้อันนี้ไป
นี่อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะกิมจิ
อันนี้คือกินตอนเช้า
กิมจิขอให้พี่แป้งได้นี้
เราจะจองห้องน้ำทั้งวัน
โอ้ยดูน่ากินมากดูน่ากินมากจริงๆนี่ไอ้ได้อันนี้ค่ะสรุป
เฮ้ยช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีอ่ะเอาเลยหมุนเลยหมุนเลย
ว้าย ดูแบบ healthy มากๆดู healthy มาก healthy ขนาดนี้ นิดนึงขนาดถึงเจ๊ เฮ้ยไม่ใช่ ผิดตีมตื่นเต้นตื่นเต้น กินอะไรที่อยากกิน สิบสองไหมห้า ชอบไม่ใช่เหรอ เออเจ็ดเออเจ็ดลืมตัวเอง โอ้โห อันนี้เรากินเมื่อวาน
안녕하세요แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ อยู่ที่เมียงดงเรียบร้อยแล้วด้วยนี่ คือเมียงดงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเดินเล่นกันไม่รู้ว่าจะได้ซื้อของเยอะแค่ไหนเพราะว่าตังค์หมดแล้วค่ะ
วันนี้ก็แต่งตัวสดใสสายรุ้งมากๆ มีทั้งตุ้มหูดาว choker สายรุ้ง และเสื้อผ้าสายรุ้งสไตล์เต้ยจรินพร นี่เป็น Playhouse ของเต้ยจรินพรนะคะ แปรงล้างหน้าลูกคิตตี้อ้าวมันต้องคิ้วเบอร์นี้ คือมันน่าจะเป็นแบบที่ตีฟองให้ฟูๆอะค่ะ นุ่มมากให้ตายเถอะ ต้องน่ารักเบอร์นี้ เป็น sunscreen ลายมูมิน เป็น cushion ด้วย น่ารักมากอะ
ที่มีเห็นแตงกวาข้างบนปะนั่นมันคือบะหมี่เย็น
คือแตงกวา อ่า
ที่เห็นน้ำน้ำขาวๆมันคือน้ำถั่ว
ไม่อร่อย
น้ำถั่วที่แบบมันๆแบบเออ จืดอ่ะมันจืดแล้วแบบ
เดี๋ยวให้เกียรติการเดินที่เข้ามาในร้านด้วย
โอเค ตอนนี้มีบางส่วนเหนื่อยอยากจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็มีบางส่วนที่ยังคงเหลือพลังงานอยู่ แล้วก็อยากจะไปที่ทงแดมุนนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่าของเพื่อนเป็นยังไงบ้าง เราก็จะตามเพื่อนๆไปนะคะ ทุกคนดูแบบเหนื่อยล้าและอ่อนแรงมาก เพราะว่าช้อปปิ้งหนักมาก
ขอต่อคิวกินได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ พี่แป้งหิวแล้วค่ะ หิวนี้ค่ะทุกคน อะไรไม่รู้ ทุกคนที่ซื้อขนมเมื่อกี้ก็ซื้ออยู่และนี่เดินไปหาต้ากับน้องเจนนะคะ ซึ่งบอกว่าอยู่ที่ Uniqlo ซึ่งแม่งอยู่ไหนวะ โคตรไม่ชอบเวลาเดินคนเดียวเลยค่ะ มันรู้สึกแบบ จิตใจเหวว้าค่ะ
จริงๆของก็หนักนะเนี่ย ควรจะแบบว่า มีสติแล้วก็กลับบ้าน แต่ว่าจริงๆอะอยากฝากของกลับบ้านมากเลย แต่ว่าก็เกรงใจไง ก็เลยถือมาเองดีกว่า ใน Uniqlo
มันดูไม่มี Uniqlo เลย แล้วเราก็คิดได้ว่าดุจดาวจะบอกทางผิดก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้แทดาบอกให้ตรงมาทางนี้ แต่เราคิดว่ามันน่าจะแบบตรงไปจากเส้นหลักไปจนสุดเลย แต่ว่าก็เลยจะกลับไปเส้นเดิมก่อนแล้วค่อยเดินไปตรง สุดถนนหลัก
เจอรถไฟฟ้าแล้ว คือเราก็เข้าไปเลยใช่ไหม
ปรากฏว่าไอ้ที่ลงไปข้างล่างเมื่อกี้ มันไม่ใช่รถใต้ดินเว้ย มันเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งอ่ะ นี่ก็เลยแบบไม่ไปละ มันยังไงล่ะทีนี้อ่ะ อัปเดตใหม่ล่าสุดนะคะ คือไอ้กำลังเดินไปหาน้องเจนอยู่ นี่คือแอปพลิเคชัน นี่คืออันนี้นะ เราจะเดินไปหาเขานะ อีกประมาณห้านาที
ยัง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 หลงอยู่ <laughs> ตราบใดที่ยังไม่เจอเจนคือคนหลงทาง ไม่รู้เราเดินมาทางที่แบบไม่คุ้นเคยสุดๆไปเลย ก็ส่งก็เปิด จี พี เอส เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเนี่ยเราอีกแป๊บนึงเราจะเจอเจน ถ้าเกิดเราได้เจอเจนอ่ะเราก็จะไปกับเจนอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เจอเจนเราก็จะไม่เหลือใครอีกแล้ว ทำไมไม่น่าเลยวะ น่าจะกลับบ้านเดี๋ยวนะเนี่ยขอเดินไปหาเจออีกแค่สามนาที อีกแค่สามนาทีก็จะเจอเจนแล้วอ่ะ <laughs> บาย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  นี่เรามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง ทำไมทำไมทำไม
นะเฮ้ยไม่เคยดีใจที่ได้เจอน้องเจนขนาดนี้มาก่อน <laughs> พี่รู้สึกเหมือนแบบ feel like กันหลงทาง
ไปไหนไปไหนมา
ไม่คือดุดดาวบอกให้เดินไปในซอยซอยหนึ่ง
ไม่หลงทางแล้วดีใจมาก
ถึงแล้วค่ะนี่แหละดงแดมุนคือละแวกนี้เลยนะคะ อะไรนะเจนเมื่อกี้เจนพูดอะไรนะ
นี่แหละคือชีวิตที่ต้องการ
คือการนั่งกินบิงซู
ช้อปปิ้งมา
เป็นยังไง อ้าวนี่มันคุณไฮโอลิน
อากาศเริ่มหนาวแล้วครับผม อยู่ดีๆลมก็แรงเฉยเลย
ทาดาและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ อันนี้ถั่วอะไรไม่รู้ซื้อไปซื้อมาพันกว่าบาทบ้าบอมากน้ำอะไรไม่รู้ที่ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านี่คือมาร์คแล้วก็อันนี้น่ารักมากเลย Sesame Street
จอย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 สัดส่วนเท่าไหร่นะ
สัดส่วนจริงๆใช่ไหมๆก็สัดส่วนสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่า
สัดส่วนจริง ฮัลโหลยาเซยอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้เก็บกระเป๋ากระเป๋าไอ้หนักมาก
จนขนาดไหนเนี่ย
เราต้องเดินเบอร์ไหนอะคือนี่เราทำอะไรกันทำไมถึงต้องถึงเบอร์นี้
ออกกันมาหมดแล้วแต่ไอ้ขอไปเปลี่ยนนะขอซูมหน่อยค่ะขอซูมหน่อยค่ะแล้วประเด็นคือรองเท้าพูดได้ของเก็บเข้าไปหมดแล้วเออว่ะแล้วกระเป๋าอยู่ลึกสุดใจอ่ะ
ไหวไหมคะพาดี้ไหวค่ะเรา strong ค่ะนี่ข้างหน้าอยู่หนูจะจิกเท้าให้ถึงที่สุด เขาบอกว่า
อันนี้คือการทดสอบกาวเกาหลีอย่างหนึ่ง
ใช่ quick and strong ค่ะ
จะมาดูกันว่ามันติดจริงหรือเปล่า เทหมดขวดเลยไหมหรือไงใช่ใช่เอาหมดเลย
มาเข้ากันไหม
ลิลลี่ น้องเจน เฮ้ยจะครบทุกคนขอครบทุกคนพี่เอแล้วนึงโฟกัสกัน น้องมอส น้องพีช ตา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  พี่นุ่นพี่นุ่นพี่นุ่น จอยจอย คือแบบว่า วันนี้ชีวิตไม่ดีเลยอุ๊ เจอนางแบบค่ะ
อ่า Hawaiian Ice ทุกคนขอดูนะคะว่าภาพที่เห็นใน ไอ จี อ่ะแลกมากับสิ่งเหล่านี้นะคะ ขอให้ดูนะคะว่าทุกคนจริงจังกันเบอร์ไหน
ถ่ายอะไรคนนี้เป็นอะไร
inner แรง
เป็นแบบ
มากเลยอ่ะ
เป็นแบบนางพญาเป็นแบบ เป็นแบบกษัตริย์ของเรื่องอะ
ไม่ถ่าย
กล้องหนูแตกแล้วพี่นุ่น
นี่เป็นนางเอก
นางเอก
เพื่อนนาง
เพื่อนนางเอก
ฝนตก ฝนตกแล้วทุกคนของเยอะมาก แล้วก็แบบสภาพแบบว่า พยายามมากจริงๆว่าแบบฝนตก เมื่อกี้นี้เกิดเหตุการณ์ฮามากค่ะ คนนี้ค่ะ เกือบขมำไปกับกระเป๋าค่ะ เพราะว่าลงทางลาด ลงทางลาด แล้วเอากระเป๋าลงก่อนแล้วตัวเองลงตาม ท่าท่าคือแบบอย่างฮา
จบแล้วนะคะกับทริปเกาหลีก็เดี๋ยวจะกลับประเทศไทยแล้วยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทริปนี้ไปก่อนแล้ว หมดเงินไปเยอะมากๆกระเป๋าหนักมากทุกอย่างหนักมากแล้วก็นี่มีของแบบ หนักมากๆจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาเกาหลีก็เตรียมตังค์มาเยอะๆก็แล้วกันนะคะ ด้วยความหวังดีจาก icepadie วันนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย